คุณกำลังชม ไม่ต้องตกใจค่ะ เสียงไม่ได้หายไปไหน และคุณก็ยังไม่ได้เป็นโรคไข้หูดับ แต่ถ้าคุณยังมีพฤติกรรมแบบนี้ คุณก็กำลังเสี่ยงอยู่นะคะ โรคไข้หูดับเกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรีย Streptococcus suis จากการกินหมูดิบ การสัมผัสหมูดิบผ่านทางบาดแผล ผู้ป่วยจะมีอาการหลังจากรับเชื้อ 3-5 วัน เชื้อจะทำให้เยื่อหุ้มสมองอักเสบ ประสาทหูทั้งสองข้างอักเสบหรือเสื่อม จนหูหนวกถาวร และอาจเสียชีวิตได้ โดยอาการของโรคได้แก่ มีไข้ หูหนวกทั้งสองข้าง เวียนศีรษะ ดังนั้นนะคะ ถ้าคุณมีอาการดังกล่าว ก็ควรรีบไปพบแพทย์ค่ะ อย่าลืมนะคะ ไม่กินอาหารสุกๆ ดิบๆ เพียงเท่านี้ค่ะ ก็ลดความเสี่ยงต่อการเป็นโรคไข้หูดับได้แล้วล่ะค่ะ ด้วยความห่วงใยจากกรมควบคุมโรค สายด่วนกรมควบคุมโรค 1422